สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้ มาดูเจ้าไฮบริดหม้อแปลงตัวนี้กันนะครับตัวนี้เป็นสเปค 48 โวลต์ 6,000 วัตต์นะครับหม้อแปลงเป็น U-Type นะครับเบลเลอร์เลย นะตัวนี้ นะครับเห็นไหมใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับลวดเส้นเบลเลอร์นะครับไม่รู้ว่าเป็น ทองแดงหรือว่าอลูมิเนียมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่หนักมากตัวนี้ นะครับ หนักมากโอเคทีนี้มาดูอาการและความเสียหายนี่เห็นไหม เละเลยนะครับตัวนี้เละตุ้มเป๊ะเลยนะ ก็นะครับ ปกติถ้าเป็นบอร์ดแบบนี้ถ้าไหม้ขนาดนี้ก็ต้องเปลี่ยนบอร์ดแล้วแหละนะครับเปลี่ยนบอร์ดชุดโมดูล power ตัวนี้ แต่นะครับบอร์ดตัวนี้ นะครับบอร์ดตัวนี้ผมไม่มีนะครับผมมีแต่เป็นรุ่นอื่นซึ่งนะครับ แจ็คตรงนี้นะครับเป็น terminal ตรงนี้มันไม่เหมือนกันนะครับที่ผมมีมันเป็นแถวยาวนะครับใช้กับไฮบริดหม้อแปลงรุ่นอื่นแต่เจ้าตัวนี้นะครับมันใช้บอร์ดรุ่นนี้ ซึ่งผมไม่มีนะครับ มันก็เลยจำเป็นต้อง ซ่อมนะครับถ้าจะสั่งบอร์ดก็คงจะใช้เวลานานเป็นเดือนนะครับเพราะฉะนั้น นะผมก็จะลองซ่อมดูนะครับว่าสภาพนี้ นะครับซ่อมออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับจะไหวไหมนะครับจะใช้งานได้ไหมนะครับ นะบอร์ดเละมาก นะครับ นี่บอร์ด control จะเป็นรูปร่างลักษณะนี้นะครับ นะ อยู่ตรงนี้นะบอร์ด control แต่ชุด control ก็ดูแล้วนะครับไม่ได้มีอะไรเสียหายแต่ก็ต้องตรวจเช็คก่อนนะครับอาจจะมีเสียอยู่แน่ๆล่ะบอร์ด control นะ แต่เจ้าบอร์ดตัวนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะ ก็ไม่รู้ไปโดนอะไรมานะครับอาจจะเป็นความชื้นนะครับฝุ่นหรือ ไม่ก็เป็นอาจเป็นจิ้งจกเป็นไปได้นะครับถ้าเละขนาดนี้นะมันไม่ได้เละเฉพาะด้านใต้นะครับ นี่ มันรวมถึงด้านบนด้วยนะ ก็อยู่ในสภาพที่ เละพอสมควรนะครับก็น่าจะเกิดจากสนิมมากกว่าเพราะว่ามันเป็นระบบแค่ 48 โวลต์เป็นโลโวลต์จิ้งจกเข้านี่ก็ไม่น่าจะทำให้ช็อตได้นะจุดนี้ นะครับอาจจะเป็นความชื้นนะครับแล้วก็ทำให้เกิดสนิมนะครับพอเกิดสนิมสนิมมันนำไฟได้มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะโอ้นะครับแบบนี้ ไม่หนักมากนะครับตัวนี้ นะครับ เหมือนจะโดนน้ำมาด้วยแหละเนี่ย นะ ไม่ใช่ความชื้นธรรมดาแล้วอันนี้น่าจะเป็นน้ำฝนชัดๆเลย นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับทำออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงหรือว่าทำได้ไหมนะครับ ผมขอให้เป็น EP 2 แล้วกันนะครับอันนี้น้ำจิ้มนะครับให้ดูเป็น EP 1 นะครับทำเสร็จแล้วนะครับถ้าทำได้นะแล้วจะมาถ่ายให้ดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ นะอลังการงานสร้างนะคลิปนี้ โอเค